ตรงนี้เรามีทุนอยู่สองห้าที่แผนเดิมอะนะนะแม่แผนเดิมอะจริงๆอะเขาตั้งไว้สามแต่ยึดให้เพราะแม่รู้จักของ
ไม่ออก
ช่วยสองห้า แต่ตอนนี้หัวเราเสียชีวิตแล้ว มันก็เลยจะต้อง
ก็ไม่รู้ เขาบอกว่าอะไรอันดับที่สิบเก้าอย่างเงี้ย อืม น้องนี้เรา เราอะไรก็ เราเมื่อไหร่เอิญก็บอกเนี้ย ใจเย็นๆสิ้นปีงบประมาณมันไง
แล้วตังค์มาเท่าไหร่
ของหนูอ่ะ สามแสนสี่หมื่นห้าพันใช่ไหม
โอนไปสามแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ
จ้า
ปีไหนก็ได้ที่โดนนะ
เนี่ยเดือนมกรานะคะ อันนี้ใบสด แต่มูเพื่อนๆนี่เขาบอได้เข้ามาสอบ
แล้วเขาเรียกเก็บยังไงบ้าง
เขาก็เรียกเก็บเงินแบบตอนแรกเขาเรียกสองแสน
ครับ
หนูก็ให้ลูกชายหนูโอนมาเนาะก็ต่อกันไปเรื่อยๆโอนกันไปเรื่อยๆค่ะ
โอนไปกี่งวดครับ
โอ้หลายงวด
หลายงวดอยู่
เนี่ย
คนละสี่
โลสี่พฤติการที่เขามาคุยกับเราเขาคุยกับเรายังไง
เขา
ไปของหนู
คุยดีมากครับ
สามแสนสี่หมื่นห้าพัน
แล้วก็สอบสอบเหมือนเขาเลยใช่ไหม
คนที่เยอะ
เข้าไปสอบอะไรปกติเหมือนเขาที่สอบสมัครกัน
เวลาเขาประกาศผลมามันได้กี่คนเราไม่ได้นะ
ผมได้ที่สิบเก้าฮะ
แล้วเขารับกี่คนช่วงแรกตัวจริงรับกี่คน
ตัวจริงนี่ผมดูในเสมียนนะมันเอาแค่หนึ่งอัตราครับ ไม่ไม่รับไม่โทรแล้วไม่รับสายฮะ
อืม
ครับ
คนที่มาบอกเราเป็นทหารจริงไหม
เป็นจริงฮะมาขึ้นรถด้วยฮะทำกาแฟหกใส่รถด้วย
เขาเป็นทหารจริง
ๆแต่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ยศเขา
อืม
แต่รู้ว่าเป็นทหาร แล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำกับคนอื่นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า ทำมาเป็นสิบปีแล้ว
ได้ได้งานจากภาคสาม อะไรสักอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับภาคสาม
แล้วหนูทำยังไง หนูก็ทำยังไง แล้วหนูต้องทำยังไง
ก็ก็มีมีมีหลักฐานใช่ไหมมีหลักฐานการโอนเงินอ่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องให้กับเอาไว้ ทางทางทางจังหวัดนะทางจังหวัดก็จะรับเรื่องแล้วพวกเราก็จะชื่อไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ อันนี้นครไทย น่าจะมีจำนวนมากกว่านี้ที่โดน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
ทางจังหวัดก็จะมอบหมายทางท่านในอำเภอช่วยช่วยรวบรวม ช่วยรวบรวม ว่าอันนี้ผมว่าความผิดทางอาญาเพราะว่า เขาเป็นทหารใช่ไหมเจ้าที่ของทางราชการ ก็มีความผิดส่วนตัวด้วย ส่วนราชการ ก็ทางทางจังหวัดก็จะรับเรื่องแล้วก็มา โดยโดยโดยต้องอาศัย ความร่วมมือของพวกเราด้วยนะให้ให้ข้อมูลให้อะไรด้วย
ก็ที่จริงเบื้องต้นนะพวกเราทุกคนนะที่โดนโดนนะนะนะเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะบันทึกปากคำพวกเราย่อๆไว้นะครับนะหลักฐานประกอบนะครับเป็นหลักฐานที่เราประกอบไว้ตรงนี้นะ
อันนี้เป็นหลักฐาน
ห้องนี้ก็มีหลักฐาน
ครับนะ ทางศูนย์ดำรงธรรมจะรับในส่วนของจังหวัดจะรับในส่วนที่เป็นเรื่องของการประสานงานตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องทหารซึ่งเราศูนย์ดำรงธรรมเราไม่มีอำนาจไปก้าวล่วงเขาได้นะฮะแต่ว่าเราจะประสานให้ได้นะครับสองในประเด็นที่พวกเราโดนหลอกก็พฤติกรรมการหลอกไปแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องความผิดอาญานะครับเดี๋ยวท่านกลับไปท่านก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะราชการผู้ว่ารองผู้ว่าท่านไม่มีอำนาจไปก้าวล่วง เป็นเรื่องส่วนตัวเราเป็นสิทธิของเรานะครับต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษนั่นคือพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการสอบสวนให้และทางเราส่งประสานทางนายอำเภอนครไทยให้คอยดูแลทางหนึ่งด้วยนะครับงานในทางบริหารในทางบริหารเรานะครับเพราะฉะนั้น เบื้องต้นนะครับทางจังหวัดรับทราบตรงนี้ใครมีรายละเอียดหรือไม่มีรายละเอียดเดี๋ยวบันทึกปากคำให้นะครับนะสอบสวน
อัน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 นี้ได้ได้เป็นเช่นเดียวกันก็เนื้อหาสาระมันก็คล้ายกันเนี่ยว่า
อันเดียวกัน
เอ่อเขาก็จะบอกว่าวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ที่เกิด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 เหตุที่เห็นบอกว่ามีการโอนเงินหลายหลายครั้งใช่ไหมก็อาจจะหลายวัน
จ้ะ จ้ะ จ้ะนี่ไงโอ้เยอะแยะเลย
ถ้า ถ้าหลายหลายครั้งหลายคราวเขาเรียกว่าเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระโทษจะเพิ่มขึ้น
อืม
โทษจะเพิ่มขึ้น
บอกให้เลยนะครับ ต้องตกเกียรติเอาละนะ
นำเรียนนะครับทหารที่เป็นผู้กระทำความผิดก็เป็น เป็นส่วนเป็นข้าราชการเหมือนกันแต่ว่า ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเราไม่สามารถไปตั้งกรรมการสอบเขาได้ใช่ไหมก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเขาผู้บังคับบัญชาทางทหารนะ อ่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานสังกัดของของของไหนอะไรยังไงแต่แต่เราก็จะ อ่ารับเรื่องมานะรับเรื่องมาแล้วก็ ต้องต้องต้องให้ทางอำเภอทางอำเภอนครไทยเนี่ยเขารวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดเอามาเอาขึ้นมาเพื่อให้ส่งหนึ่งทางหนึ่งก็จะส่งเรื่องให้กับทาง ผู้บังคับบัญชาของของเขานะได้ได้ได้ตรวจสอบแล้วก็ได้ลงโทษนะ ทางหนึ่งก็จะเป็นคดีเรื่องของคดีอาญา ซึ่งถ้าผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความไว้กับ สถานีตำรวจภูธรนครไทย อันนี้เขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยถ้า การฉ้อโกงการฉ้อโกงเนี่ย ถ้าหนึ่งคนก็เป็นหนึ่งคดีแต่ถ้ารวมรวมกันหลายๆคนมากกว่าเจ็ดคนขึ้นไปก็จะเป็นการฉ้อโกงประชาชน ทางอำเภอติดตามทาง ตำรวจ แล้วก็ต้องติดตามทางกองทัพด้วย เพื่อเพื่อให้ เอ่อเกิด ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรม นะก็ส่วนจะหนึ่งก็จะไปดำเนินคดีอาญาทางวินัย จะเป็นการฟ้องร้องเรียกเงินคืนอะไรก็แล้วแต่ ก็มีมีกฎหมายรองรับ
อ่าเหมือนเขาติดต่อคนแถวบ้านมาค่ะ แล้วก็เขาก็มาเสนอว่า
อืม
จะรับนะ จะไปไหม เราก็เลยปรึกษาพ่อกับแม่ว่า ถ้าเขาพาไปได้ก็คือจะไปแต่ว่า
อืมอืม
เขาก็มีมาเรียกเงินว่า อ่ะ ถ้าวันเนี้ยทำสัญญาเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็วันหลังก็คือมาขออีกเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือถ้าถ้าบอกว่าจะไม่ให้อ่ะพี่เขาก็บอกว่าจะยุ่งยากหน่อยต่อการไปต่อ ก็เลยให้ไปค่ะ แต่ว่าน้อยกว่าจำนวนที่เขาเรียกมา พอพอ พอประมาณเดือนเมษาเขาบอกว่าตำแหน่งที่จะได้ไปเนี่ยไม่ได้ไปแล้วนะ เพราะว่าเขามีปัญหาเขาจะคืนเงินทั้งหมด ก็ตั้งแต่เมษามาจนถึงวันเนี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้เงินคืนเลย ทักไปก็ตอบ แต่ว่าพอโทรไปก็ไม่รับอย่างเงี้ยค่ะ
เสียเงินไปเท่าไหร่กันนะ
แสนเก้าค่ะ
แสนเก้า
เก้า
ใช่แต่สองคน
แล้วตำแหน่งที่เขาจะ ที่ว่าจะช่วยเราเป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป็นเสมียนค่ะ
อืม
เสมียนพิมพ์ดีดของหนูนะ แล้วก็ของแฟนเป็นพลขับ
นะ ยศ เป็นสัญญาบัตร
ใช่ของหนูเป็นสัญญาบัตรค่ะ แต่ว่าของแฟนจะเป็น อ่า
ในสิบ
อ่าใช่ใช่นายสิบเฉย
ค่ายไหนฮะที่เรามาสอบ
ๆไม่ได้สอบค่ะ แต่เขาบอกเขาอ้างว่าจะให้อยู่ในที่พิษณุโลก
อ๋อ
อ๋อคือแค่
นี่แหละ
แค่
ชำระเงินเสร็จก็ได้เป็นเลย
คือ
ใช่
อ่า
อืม
เขาบอกว่ารอเรียกตัวค่ะ
แล้วแฟนเสียเท่าไหร่
ก็รวมกันสองคนนะคะแสนเก้ากสารให้ว่าเป็นสัญญาว่า
อ๋อสองคน
แต่ถ้าไม่ได้จะคืนเงิน แต่เขาไม่คืน